พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่า สุขกามานิภูตานิ โยทันเดนะ วิหิงสติ อัตโนสุขเมสาโน เปจโสนะลภเตสุขัง ผู้ใดแสวงหาความสุขเพื่อตน เบียดเบียนสัตว์ ผู้ต้องการความสุขด้วยอาชญา ผู้นั้นละโลกไปแล้วย่อมไม่ได้ความสุข สรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนต้องการความสุข หลีกหนีความทุกข์ จึงแสวงหาความสุขใส่ตัว ในขณะแสวงหาความสุขใส่ตัวนั้น หากเราหลงไปเบียดเบียนผู้อื่น จนทำให้เขาต้องได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นโดยวิธีใด ผลกรรมมันเผ็ดร้อนก็จะตามติดส่งผล เพียงแต่ขึ้นอยู่ที่ว่าจะช้า หรือเร็วเท่านั้น แต่ที่แน่ๆ การแสวงหาความสุข บนความเดือดร้อนของผู้อื่น เป็นสิ่งที่พระอริยเจ้าไม่สรรเสริญนะจ๊ะ เพราะจะนำทุกข์มาสู่ตนเองในภายหลัง จะส่งผลเป็นวิบากกรรม อันทุกข์ทรมานในปรโลกอีกยาวนาน เหมือนดังเรื่องของพระเจ้าพรหมทัต ที่ชอบเสวยเนื้อมนุษย์ จนเป็นสาเหตุ ให้มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้น ทำให้ชาวพระนคร ได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกัน เรามารับฟังเรื่องมนุษย์กินคน ต่อจากเมื่อวานกันเลยนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อเล่าถึงตอนที่ท่านเสนาบดี สามารถจับคนทำเครื่องต้น ซึ่งเป็นฆาตกรฆ่าหันศพได้ คาหนังคาเขา แต่จำเลยซัดทอดว่า ตนเห็นการฆ่าหันศพคือพระเจ้าพรหมทัต ทำให้เสนาบดีต้องทำคดี ด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ วิธีการก็คือ เสนาบดีก็ได้ปล่อยคนนำครัว ไปปฏิบัติงานตามที่พระราชารับสั่ง ส่วนตนเองคอยเฝ้าสังเกต พฤติกรรมของพระราชาอยู่ห่างๆหลังจากเฝ้าสังเกตอยู่หลายวัน ก็พบความจริงว่า พระราชาเสวยเนื้อ ตามที่พ่อครัวกล่าวหาจริงๆหลังจากรวบรวมหลักฐานได้ครบถ้วนแล้ว รุ่งเช้า จึงนำเจ้าหน้าที่ และมหาชน เข้าเฝ้าที่ท้องพระโรง พร้อมกับพยานคือพ่อครัวเข้ามาด้วย เสนาบดีทูลถามว่า ข้าแต่มหาราช ได้ยินว่า พระองค์ทรงใช้คนทำเครื่องต้น ไปฆ่าคนมาปรุงเป็นอาหาร พระองค์เสวยเนื้อมนุษย์ เป็นความจริงหรือพระเจ้าค่ะ พระราชาไม่ทรงอ้ำอึ้ง ตรัสตอบโดยไม่สะทกสะท้านว่า ใช่แล้วท่านการะ เป็นอย่างนั้นจริงๆคำรับสารภาพของพระราชา ทำให้คนทั้งเมืองถึงกับขนลุกชูชัน หวาดเสียวไปตามๆกัน เพราะนึกไม่ถึงว่าฆาตกรกินเนื้อมนุษย์ จะเป็นพระราชาของตัวเอง ท่านเสนาบดี ดำริว่าการตัดสินลงโทษผู้ปกครองแผ่นดินนั้น ไม่ใช่ของพอดีพอร้าย เพราะมีผลกระทบ ต่อความมั่นคงของประเทศ จึงกราบทูลห้ามปรามว่า ข้าแต่มหาราช ขอพระองค์อย่าได้เสวยเนื้อมนุษย์เลย ขอพระองค์ทรงเป็นที่พึ่ง ของพระสงฆ์นิกรต่อไปเถิด พระราชาตรัสว่า ท่านกาลหัตถี ท่านพูดอะไรเนี่ย เราไม่อาจจะอดเนื้อมนุษย์ได้แม้จะต้องตาย ก็ไม่อาจอดเนื้อมนุษย์ได้จริงๆเสนาบดีประสงค์จะให้ท้าวเธอกลับพระทัยเสียใหม่ จึงนำเรื่องในอดีตมาเล่าถวายว่า ข้าแต่จอมพระสกนิกร ในอดีตกาล มหาสมุทรแห่งหนึ่ง มีปลาใหญ่อยู่6 ตัว ชื่ออานนท์ อุปนันทะ อัจโชหาระ ปลาใหญ่3ตัวนี้ยาว500โยชน์ อีก3ตัวชื่อ ติมังคละ ติมิละมิงคละ มหาติมิละมิงคละ ยาวตัวละ1,000โยชน์ แยกกันอาศัยอยู่ ตัวละฟากฝั่งของมหาสมุทร กล่าวถึงเฉพาะปลานนท์ซึ่งอยู่ด้านหนึ่งของมหาสมุทร เป็นเจ้าแห่งมัจฉา คอยป้องกันภัยต่างๆที่มารบกวนปลาบริวาร อยู่มาวันหนึ่ง ปลาอานนท์กินหินและสาหร่ายอยู่ข้างภูเขา กินปลาตัวหนึ่งโดยไม่รู้สึกว่าเป็นปลา สำคัญว่าเป็นสาหร่าย เนื้อปลานั้นแผ่ไปทั่วสรีระ จึงคิดว่า นี่เป็นอาหารอะไรหนอ ช่างอร่อยเหลือเกิน จึงคายออกมาดู เห็นเป็นชิ้นปลา คิดว่าตั้งแต่นี้ไป เราจะไม่กินสาหร่ายอีกแล้ว ปลาเล็กๆเหล่านี้แหละ ที่คอยมาอุปถัมภ์บำรุงเรา จะเป็นอาหารอโนชะของเราตลอดไป เมื่ออกุศลก็สิงจิต เพราะความติดในรสบังเกิดขึ้นแล้ว ปลานนท์จึงหากลอุบาย ที่จะฆ่าปลาบริวาร เวลาตัวสองตัวเป็นอาหาร โดยไม่ให้ปลาที่เหลือรู้ เพราะจะกินอย่างเปิดเผย ปลาตัวอื่นก็จะไม่กล้าเข้ามาใกล้ ตรงข้ามฝูงปลาอาจจะต้องพากันหนีไปหมด ปลานนท์จึงต้องหาอุบายที่แนบเนียนที่สุด แต่การจับปลาตัวที่มาแสดงความเคารพหลังสุด ทำให้ฝูงปลาเริ่มลดน้อยลงทุกขณะ ครั้นนานปีเข้า ฝูงปลาได้ลดลงมากผิดปกติ ฝูงปลาจึงไปร้องทุกข์กับปลานนท์ ให้ช่วยตามหาหมู่ญาติ ของพวกตนที่หายไป แต่ปลานนท์แซงทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ขอให้ไปตามหากันเอาเอง พวกหมู่ญาติที่หายไปนั้น อาจติดกับดัก ติดบ่วงแหของมนุษย์ก็เป็นได้ พอผิดหวังจากการขอความช่วยเหลือจากหัวหน้า จึงพากันว่ายไปตามสถานที่ต่างๆที่คิดว่าหมู่ญาติ จะพลัดหลงจากฝูงออกไป แต่ก็ไม่พบเห็นร่องรอย ขณะนั้น มีปลาฉลาดตัวหนึ่งคิดว่า ปลานนท์มีกิริยาการที่แปลกๆไม่องอาจสง่างามเหมือนเมื่อก่อน จึงคิดที่จะจับพิรุธหัวหน้า พอฝูงปลาไปเคารพปลาอานนท์เหมือนที่เคยทำเป็นประจำ ปลาฉลาดตัวนี้ก็ได้แฝงตัว เข้าไปอยู่ในใบหูของปลาอานนท์ ได้เห็นพฤติกรรมอันเหี้ยมโหดของหัวหน้า จึงรีบไปบอกพวกของตน ฝูงปลาบริวาร ครั้นรู้ว่าปลาอานนท์เป็นจอมฆาตกร จึงพากันอพยพหนีไปอยู่ที่อื่น ไม่ยอมมาอุปถากปลาอานนท์อีกต่อไป ตั้งแต่นั้นมา ปลาอานนท์ก็ไม่ได้โอกาส จับกินปลาบริวารอีก แต่ด้วยความที่ติดใจในเนื้อปลาเสียแล้ว จึงแสดงธาตุแท้ออกมา แต่การว่ายออกตามหาฝูงปลาบริวาร ซึ่งตอนนี้พากันไปแอบซ่อน อยู่ที่ภูเขาลูกหนึ่ง แต่ตามมาพบเข้า แต่ความที่มีรูปร่างใหญ่โตมาก จึงว่ายวนโอบภูเขาใหญ่ ใต้มหาสมุทรแห่งนั้น ไล่จับกินปลาเล็กๆได้ อย่างสบาย ในขณะที่ว่ายโอบภูเขา ปลานนท์มองเห็นหางตัวเอง นึกว่าเป็นหางปลาบริวาร จึงฮุบหางซึ่งยาว50 โยชน์ แล้วก็เคี้ยวกิน แต่คราวนี้ไม่ได้อร่อยอร่อยเสียแล้ว เพราะรู้สึกเหมือนมีปลาตัวอื่นกำลังกัดหางตัวเอง ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัส พวกฝูงปลามาชุมนุมกัน เพราะกลิ่นเลือดฟุ้ง จึงรุมถึงกินเนื้อปลาอานนท์ เป็นอาหารอันโอชะบ้าง ปลานนท์พลิกตัวกลับไม่ได้ เพราะกำลังว่าย อยู่ในช่องแคบๆจึงไม่สามารถป้องกันตัวได้ เมื่อทนเจ็บปวดไม่ไหว เลือดไหลไม่หยุด สุดท้ายก็ต้องตาย สาสมแก่กรรมที่ได้ฆ่าฝูงปลามากมาย พอเสนาบดีเล่าเรื่องปลาอานนท์จบแล้ว จึงกราบทูลต่อไปว่า ปลาอานนท์ติดอยู่ในรสของปลาทุกชนิด แสวงหาความสุขบนความทุกข์ของปลาตัวอื่น สุดท้ายก็ต้องถึงความพินาศ ขอพระองค์ทรงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด อย่ายินดีในการเสวยเนื้อมนุษย์เลย หากพระองค์ไม่เลิกละความอยากในเนื้อมนุษย์ ความพินาศจะบังเกิดขึ้นกับพระองค์ เหมือนกรรมตามสนองปลาอานนท์พระเจ้าค่ะ ส่วนว่าพระราชา จะทรงเกิดสามัญสำนึก มีหิริโอตตัปปะ แล้วหันกลับมาประพฤติธรรมตามเดิมหรือไม่นั้น ก็ให้มาติดตามรับฟังกันต่อ ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ให้ทุกท่าน หมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าไปเบียดเบียนใคร ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ให้มีความเมตตา ปรารถนาดีกับทุกๆคน ใจจะได้ละเอียด ถึงครานั่งธรรมะ จะได้เข้าถึงพระธรรมกายภายใน อย่างง่ายดายกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์